ได้ข้าวมาแล้วได้ข้าวมาแล้ว
หอมน่ากิน มีเม็ดเม็ดข้างในด้วยอ่ะ
ที่กี่เม็ด
เม็ดเดียว
แห่หลังจากที่เกมไปเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้อีฉันก็จะพาไปทัวร์วัดผาซ่อนแก้วต่อ จริงๆเมื่อวานนี้มาถึงก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วอ่ะก็ไปเจอหลวงพ่อ ไปตามหาหลวงพ่อเสร็จแล้วหลวงพ่อก็พาดูพื้นที่ที่เขากำลังจะทำใหม่สร้างใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพระนอนจะมาใหม่ รวมไปถึงมีที่จอดรถเพื่อที่จะรองรับพวกเราที่จะมาเที่ยวกันเนี่ยเพิ่มเติม ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยคัน แล้วก็มีลิฟต์ด้วย ก็คือพอจอดรถเสร็จก็ขึ้นลิฟต์เข้ามาที่วัดได้เลย ก็คือเป็นพื้นที่ของวัด อันนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ตอนนี้กำลังจัดสร้างอยู่ ใครสนใจหรือว่าอยากจะร่วมบุญก็ติดต่อไปที่วัดแล้วกันนะ ถือว่าบอกบุญ เดี๋ยววันนี้พาทัวร์วัดต่อ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยหิวจ้า คือจริงๆเมื่อคืนไปกินหมูกระทะด้วยอะแล้วก็ปวดท้องไว้เข้าโรงพยาบาลเฉยเลย เกมเฉย เออ วันนี้ไปกินขนมจีนกันต่อแล้วกันนะ ยังอยากกินอยู่หิว ไป ไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูวัดต่อจ้ะ ไปใบเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบมากไหมเฮ้ยอืมหมวกน่ารัก
ข้างบนนี่ร้อยเก้าสิบแล้วหนู
นะมาอุดหนุนลุงกันด้วยนะ ลุงใจดีใจดีสวยไหม ข้างหลังมีบันไดนะเอ็กระวังก้าวเลยก้าวเลย เลยระวังก้าวเลยนะดูบันไดด้วย
ผมอยากเปลี่ยนแนวแบบพิธีกรเดินหลังถอยหลังบ้างให้ช่างภาพได้เดินนำหน้าบ่อยๆบ้าง
ได้ได้
ถ่ายสิบเทปช่างภาพเดินถอยหลังสิบเทป
ได้ ได้
เอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วเอ้ยไปเลยไปเลย
เอออ้าวแล้วใคร save หลังให้พิธีกรอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีไง
เวลาพิธีกรล้มมันนี้เด่นสุดแล้ว
อ่ะบันไดบันไดบันได
อย่างเงี้ยเหรอ
เรา
มานี่ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังคือพ่อแม่เนี่ยศรัทธาในหลวงพ่ออำนาจแล้วก็หลวงพ่อปารมีที่เป็นผู้ก่อตั้งวัดเราก็ได้มีโอกาสตามมาด้วยแล้วก็มาช่วยกันสร้างวัดแม้แต่การแบบเดินลงพื้นภูเขาเงี้ยเขาก็เอาอิฐมวลเบาไปวางเป็นขั้นบันไดเพื่อให้แบบสะดวกเดินได้ง่ายอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังได้มีโอกาสเราแบบยกอิฐแล้วก็ไปวางวางบนถนนอยู่เลยบนไม่ใช่บนถนนบนภูเขาตอนนั้นที่มานะมีแค่ศาลานี้ศาลาเดียวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งข้างในก็จะมีหลวงพ่อหยกด้วยหลวงพ่อหยกเนี่ยก็เป็นศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความเชื่อขออะไรก็ได้สมความปรารถนาอันเนี้ยเราไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองแต่ว่ามีหลายๆคนที่เขาสัมผัสตอนนั้นเราก็เป็นเด็กๆเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคือตอนนั้นน่ะมีแค่ศาลานี้แล้วก็เอ่อต้นโพซึ่งต้นโพเนี่ยเป็นต้นโพที่เป็นกิ่งมาจากอินเดียเขาก็มาปลูกที่นี่ตอนนั้นมีแค่นั้นเองหลวงพ่ออำนาจเนี่ยก็เป็นผู้ที่ออกแบบสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นศาลานี้แล้วก็เจดีย์ข้างหลังที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พุทธเจ้าห้าพระองค์เมื่อวานนี้ หลวงพ่อปารมีก็ใจดีหลังจากที่เราตามหาหลวงพ่อพาขึ้นไปดูคือข้างบนสุดเนี่ยเขาห้ามเปิดให้เข้าไปแต่ว่าเมื่อวานนี้ใจดีพาเราขึ้นไปดูให้ก็เลยมีโอกาสได้เก็บภาพมาฝากด้วยยังไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe Thipster ด้วย <laughs> เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเดี๋ยวพาไปกราบหลวงพ่อหยกข้างล่างซึ่งเราว่าน้อยคนที่จะรู้ว่าพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยมีหลวงพ่อหยกอยู่ข้างล่างเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ไปไปดูข้างล่างกัน ร้อน เดินช้าๆหน่อยดิ ไม่ร้อนเหรอ ที่เนี่ยเห็นภาพที่วาดอยู่บนผนังป่ะ อันนี้หลวงพ่ออำนาจวาดเองเว้ย
อื ม
แล้วเธอคิดว่าเวลาคนวาดปกติเขาใช้อะไรวาด
เหรอ
เขาใช้มีดวาด ภาพทั้งหมดในเนี้ยหลวงพ่ออำนาจใช้มีดวาด
ต้องตามคานเนี่ยนะ
ไม่ใช่ตามคานที่เป็นกำแพงผนังเนี่ย
<laughs> ต้องเดี๋ยวไปเจ๊กอะ
เอาจริงป่ะนี่คือกำลังพาไปดูต้นโพที่ปลูกกันครั้งแรกที่หลวงพ่อมาลงหลักปักฐานจะทำสำนักสงฆ์ตอนนั้นยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่หาไม่เจอว่าลงทางไหน เนี่ยไปเราไปมั่วกัน เอ็ก เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะเว้ยนี่คือทำใหม่ พี่ตีลงทางนู้นลงทางนู้น
ไม่เจอหรอกวันนี้เนาะ
เห็นไหมนี่จริงๆคือพี่ตีพี่ตีก็มากับกูด้วยตอนนั้น <laughs> แต่พี่ตีก็จำไม่ได้เหมือนกัน นี่เอ็ก เนี่ยที่บอกว่าเอาอิฐบล็อกมาวางอ่ะ เนี่ยคืออันนี้แหละที่เขาบอก เนาะพี่ตีเนาะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเราถืออิฐบล็อกกันแล้วก็มาวางทีละขั้นทีละขั้นเลย โอ้ถึงแล้วเอง ต้นนี้แหละ นี่ตอนมาปลูกอะต้นแค่นี้เองแล้วต้นบางๆอะดูดิดูต้นนี้ดิ โอ้ต้นโคตรใหญ่เลยอะ ดีใจจังพูดเลย ตอนมา ก้านเท่านี้เองก้านเดียวอ่ะแล้วก็เป็นก้านตรงๆตอนนี้คือเป็นต้นใหญ่แล้วอ่ะมันสิบกว่าปีแล้วอ่ะ แล้วคือตรงเนี้ยคือเมื่อก่อนสัปปายะมากเว้ยคือเงียบมากเหมาะกับการแบบใครที่อยากจะแบบปฏิบัตินะเราบอกเลยที่เนี่ยโคตรวิเวกตอนเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดไม่ได้ให้เข้ามาอันเนี้ยทิปขออนุญาตหลวงพ่อบารมีส่วนตัวหลวงพ่อก็เลยอนุญาตให้ลงมาได้ทิปก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆแล้วกันในเนี้ยค่อนข้างเงียบ ไม่เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจอ่ะตอนนั้นคือแบบ ตรงนี้เป็นที่โล่งๆเลยอ่ะกว้างๆไม่มีอะไรเลยอย่างที่บอกว่าอิฐเรายังต้องมานั่งแบบขนกันมาคนละก้อนคนละก้อนแล้วก็เรียงเรียงเรียงเดี๋ยวจะกลับไปหารูปนะถ้าเจอเดี๋ยวเอามาให้ดูตอนนั้นยังเป็นเด็กผมสั้นๆเต๋อๆฟันเหยินๆอยู่เลยอ่ะตัวดำๆ ฉันมาทำอะไร ที่นี่ ตอนนี้จะพาทุกคนมาดูทุ่งกังหันทุ่งกลางเอาใหม่ทุ่งกังหันลมทุ่งกังหันลมเอาใหม่ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะก็มาเที่ยวเพชรบูรณ์ทั้งที่เราก็พยายามเปิดดูใช่ไหมว่ามีที่อะไรสวยๆจะได้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดู นี่ก็ลากรถอันเก่าแก่ของเราขึ้นมาจนถึงทุ่งกังหันลมแล้วเว้ยแต่ สิ่งที่เราเห็นก็คือเข้ามาเสียตังค์ยี่สิบบาทก่อนนะก็คือที่จอดรถจอดรถเสร็จเสียตังค์ยี่สิบบาทเสร็จแล้วก็คือเข้าไปข้างในไม่ได้จ้า ถ่ายได้แต่ข้างนอกจ้า ฉันมาทำอะไรที่นี่ เออไหนๆก็ถึงแล้วเดี๋ยวพาไปชมวิวข้างล่างแล้วกันเนาะแล้วก็ ให้พี่ป้องพี่เอกเก็บภาพสวยๆไปให้พวกเราดูกัน ไปลงล่างกัน ไปท้องฟ้า บ๊ายบายฮิปโป <laughs> ชนน้องทำไมไม่ใช้ตาหลังดู
ไม่กูตีหลบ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 พี่ถ่ายแล้วนะกูตี
สวยไหม พี่ป้องสวยไหม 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 อ้วน ลงได้เปล่า เออดูน่า work กว่าว่ะ
เป็นไงถือว่าที่นี่สูงแล้วนี่
เออ ดีดีดี
จองการไก่มาก
มุมดีกว่าตรงนู้นนะ มาถ่ายให้
ไม่ต้องถ่ายจริงก็ได้มันเยอะเกินไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมองกล้องมองมองฝั่งนู้นมองพี่เอ็กมองฝั่งพี่เอ็กเออดีดี แจ๊แจ๊แล้ว
แจ๊ะแจ๊ะไม่ใช่อะ
นี่มา เช็คฟู้ดจ้า
อืม
ดีไหมดีไหม
ดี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 หมดเลย
เฮ้ยจือปาก อ่ะอ่ะหมุนหมุนตัวนิดนึงมองฝั่งนู้นนอนมองถนนอ่ะดีดีดีอ่ะมองอ่ะอ้าปากอ้าปากอ่ะ อ้าปากอ่ะอ่ะ นี่ช็อตนี้ ช็อตนี้เลย หิวอีกการหิว แถมนิดนึงก่อนจะกลับนะมุมที่ถ่ายรูปของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมีโคตรเยอะเลยเว้ยมีหลายมุมด้วยกันแล้วก็มุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์แล้วก็หลวงพ่อแนะนำให้มาถ่ายคือมุมนี้เว้ยมุมนี้เนี่ยคือเป็นแบบก้อนหินที่มีรูอ่ะแล้วเขาก็มาวางไว้แบบเหมาะเจาะกับพุทธเจ้าห้าพระองค์พอถ่ายตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเหมือนมีกรอบเป็นกลมๆแล้วก็มีพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ข้างหลังมุมนี้แจ่มเหมือนกันทุกคนที่มาที่เนี่ยอยากให้ลองมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้กับ Thipster ด้วยแค่นี้แหละจะมาบอกแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ไปแล้ว ปิดจริงแล้ว